ด้วยความขยันหมั่นเพียรของยศพัฒน์เพชรรัตน์เจ้าหน้าที่สัตวบาลมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่อาศัยอยู่ในหมู่ที่ 1 ตำบลนพิตำ อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้ใช้เวลาว่างก่อนและหลังเลิกงาน ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมา เลี้ยงเป็ดไข่ 200 ตัว และปลูกใบเตยในสวนยางพาราขายสร้างรายได้เสริม ให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว แต่จากสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สินค้าขายยาก จึงคิดสร้างความต่างและเพิ่มมูลค่า โดยการนำไข่เป็ดที่ปกติขายไข่สดในตลาดแผง 30 ฟองราคา 100 บาท และใบเตยเดิมทีขายให้กับแม่ค้าทำขนม กิโลกรัมละ 20 บาท มาดัดแปลงเป็นไข่เค็มใบเตย เปิดขายผ่าน Facebook ไก่บ้านสวนนพิตำ ซึ่งมีเสียงตอบรับจากลูกค้าเกินคาดค่ะ
ต้องการเพิ่มมูลค่าของไข่นะครับ จากที่เราขายไข่เป็ดอยู่เนี่ยแผงหนึ่งประมาณ100 ถึง 110 บาทนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของไข่เป็ดได้ เพิ่มมูลค่าของใบเตยได้นะครับ ใบเตยจากที่เราขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย100ใบ20 บาท หรือกิโลกรัมละประมาณ 20 บาทเนี่ยแต่พอเราเอามารวมกันอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของไข่เค็มได้ของใบเตยได้ และก็สร้างอัตลักษณ์ที่เป็นรูปของเราเองเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองได้ ตลาดตอนนี้เน้นขายไปที่เพจนะครับเป็นเพจไก่บ้านสวน เน้นขายออนไลน์เป็นหลักนะครับ ผลตอบรับดีมากครับ ขายตอนนี้ออเดอร์เนี่ยก็คือทำไม่ทันต่อยอดการผลิต
โดยไข่เค็มใบเตยที่นี่นะคะทำจากไข่เป็ดที่เลี้ยงแบบออร์แกนิก ใช้อาหารจากธรรมชาติ แบ่งพื้นที่เลี้ยงเป็นโซนแห้งและโซนเปียกทำให้ไข่เป็ดที่ได้สะอาด ส่วนใบเตยที่ใช้ทำไข่เค็ม จะเป็นใบเตยปลูกเองปลอดสารพิษ เมื่อได้ไข่เป็ดคนในครอบครัวก็จะช่วยกันผลิตตั้งแต่การเตรียมดินสอพองที่จะพอกไข่เค็ม โดยการนำใบเตยมาหั่น ก่อนนำไปปั่นให้ละเอียด แล้วแยกน้ำแยกกากใบเตย จากนั้นนำน้ำใบเตยที่ได้ผสมร่วมกับดินสอพองและเกลือ นำไปพอกไข่เป็ด แล้วพอกทับด้วยกากใบเตย หุ้มด้วยพลาสติกแรปบรรจุลงถุงถุงละ4 ฟอง ก่อนจะปิดถุงสูญญากาศ ซึ่งหากจะรับประทานเป็นไข่เค็มดาว ก็จะใช้เวลา 5 วัน รับประทานเป็นไข่เค็มต้ม ใช้เวลา 5 วันขึ้นไป โดยไข่เค็มที่นี่จะมีกลิ่นหอมละมุนของใบเตย และความมันของไข่เป็ดที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ
คิดว่าอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพเสริมนะครับในการเลี้ยงสัตว์มันเป็นอาชีพที่ เกษตรกรของเราเป็นอาชีพที่เพิ่มเป็นทางรอดให้ทางเราได้ในการในยุคโควิดด้วยนะครับเราจะได้มี ช่องทางมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งซึ่งมีความมั่นคงทางอาชีพของเราเองที่บ้านนะครับเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมแล้วก็สามารถเพิ่มงานให้กับธุรกิจในชุมชนด้วยนะครับตรงในครอบครัวด้วยนะครับสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเพิ่มช่องการการตลาดและก็เพิ่มการผลิตด้วยเหมือนกับเกษตรกร ในชุมชนเนี่ยกรีดยางเสร็จก็อยากจะเลี้ยงไก่เสริมก็มาส่งที่เราเราก็รับซื้อไก่นะครับอันนี้ก็เป็นสามารถส่งเสริมอาชีพในชุมชนได้มันสามารถที่ช่วยที่บ้านผมเนี่ย มันมีเป็นชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นนะครับมีความสามัคคีกันในครอบครัวมากขึ้นมีอะไรก็มาช่วยกันครับ
ปัจจุบันนี้นะคะไข่เค็มใบเตยไก่บ้านสวนนุพิตำนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วยศพัฒน์เพชรรัตน์ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนดึงเพื่อนบ้านร่วมผลิตเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยท่านใดสนใจจะลิ้มลองและอุดหนุนไข่เค็มใบเตยออร์แกนิก สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ไก่บ้านสวนนพิตำแพ็คสีฟองขายส่ง 30 บาท ขายปลีกแค่ 35 บาททำให้ไข่เป็ดเพิ่มมูลค่าจากฟองละ 3 บาท กลายเป็นฟองละ 7 บาทค่ะ ทีมข่าว NBT นครศรีธรรมราช รายงาน